นี่จ้าทุกคนจ๋านี่ปูกะหรี่นี่ริมน้ำหมูกระทะอลังการมากนี่เพิ่งเปิดเองนะฮะเพิ่งเปิดเองอ่ะทุกคนคนมาตรึมแล้วทุกคน นี่เป็น signature นะฮะ นี่จ้าอู้ตายแล้วดูปลาสิ ดูปลาสิจ้าอืม สุดยอดน่าทานมากๆคุณภาพมากๆเลยที่เพิ่งเปิดเองนะทุกคนมาจองกันที่ริมน้ำนะจ๊ะนะฮะจะกว้างใหญ่มากเลยทุกคนจ้ะอันนี้ก็จะเป็น ปูม้าสดเลยทุกคนเดี๋ยวเขาก็ เออแม่บ้านกำลังวางให้เราดูกันจะได้สะดวกในการถ่ายนะฮะทุกคนน่าทานมากเลยอ่ะ ที่นี้ดังมากตำนานของ หมูกระทะที่ใหญ่ที่สุดเลิศที่สุดริมแม่น้ำเจ้าพระยาจ้ะทุกคน นี่ให้ดูแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมฮะนั่นคือสะพานปิ่นเกล้าฝั่งนู้นนะข้ามมาฝั่งนี้ นะครับก็จะถึงเลยเชิงสะพานเลยจ้ะทุกคนริมน้ำนะฮะริมน้ำจ้ะ
เอาตัวนี้
นี่
อันนี้เป็นยำสามกรอบ
อันนี้ยำสามกรอบนะฮะอู้น่าทานมากเลย น่าทานทั้งนั้นเลยทุกคนดูสิ เลิศมากปูม้าสดสด นี่จ้าทุกคนอลังการมากคนเริ่มมากันแล้วทุกคนจ๋านะฮะสารพัดสารเพนะฮะสลัดบาร์ก็มีเนื้อสดสดอยู่ตรงนู้นอันนี้ก็จะมาจ้ะ ทุกคนดูสิแกงสดสดน่าทานเขียวหวานขนมจีนทุกคนจ๋า อันนี้มีหยกมันๆสดๆเลยร้อนๆอุ่นๆนะฮะ ข้าวผัดเลยจ้าสดๆเลยน่าทานมากเลยอ่ะทุกคนอันนี้บาร์ที่สำคัญคุณเซอร์ไพรส์มากเลยมีมีน้ำตาลสดซึ่งที่อื่นไม่มี ที่อื่นไม่มีน้ำตาลสดจากบ้านแพ้วนะทุกคนแล้วก็ชาเขียวมะลิที่นี่ก็มีนะโอเชียนบลูก็มีจ้า ไอติมก็มานะจะเป็นแบบอ๋อ soft serve กันเลยทุกคนจ้าเป็นเครื่องทำ soft serve กันเลยดูน้ำจิ้มสินะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนู้นเป็นบ่อตกกุ้งกันตักกุ้งนะฮะ สดๆเลยทุกคนอันนี้ก็เป็นบาร์ของพวก นะฮะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะรวมทั้ง ข้างในแช่เย็นเอาไว้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไก่นะฮะไก่ไก่ย่างเนาะ จ้ะเนื้อเหรอฮะ อ๋อเนื้อหมูเนื้อหมูน่าทานมากเลยนะฮะดูสิอันนี้สลัดบาร์ไงแล้วแม่น้ำเห็นไหมเจ้าพระยาตรงนู้นตักกุ้งมีกุ้งมีแมงดา นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคนนี่เราร้านเพิ่งเปิดอ่ะทุกคนคนจะเริ่มเต็มแล้วจ้ะนี่จ้ะเรายำกันสดๆเลย น่าทานมากอันนี้จ้ะเขาจะตกกุ้งสดๆแมงดาลวกแล้วหอยหวานนะฮะ ปูม้ากุ้งนะฮะหอยเชลล์ นะฮะ หอยเชลล์ เกมเลย อ๋อตรงนี้จะเป็นจุกจุกน็อกแม่น้ำจุกน็อกน็อกอะไรน็อกกุ้งแม่น้ำจ้ะ นะฮะ ก็จะมีจุดน็อกนะฮะอันนี้ต้มยำน่าทานอีกแล้วจ้ะทุกคนจ้า นี่จ้า อ่า จะอู้น่าทานมากเลย นะฮะ สปาเกตตี้นะฮะ คุณภาพเยอะอู้นี่น้ำน้ำมาน้ำราดพาสต้าอู้น่าทานมากเลยจ้ะบรรยากาศดูสิทุกคนคนเริ่มมากันเยอะขึ้นนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะดีกว่า นี่จ้ะทุกคนจ้ะริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ้าว กุ้งมันตกลงมาในกระถัง
เห็นไหม นี่จ้ะ
อื
นี
ม่
เห็นไหมฮะ พี่น้อยชูมาหน่อยสิกุ้งอ่ะ นี่จ้าคุณภาพมากเห็นไหมมีเรือผ่านด้วยเพื่อนๆทุกคน แม่น้ำเจ้าพระยา
กินอย่างเงี้ยแหละกินนี้ทุกที่เลยเนี่ย
ใช่แล้วหอยหวานก็มี นะฮะน้ำจิ้มอร่อยมากจ้ะที่นี่แบบตำนานมากพี่น้อยพี่นี่อร่อยมากจริงๆสมัยตอนเรียนธรรมศาสตร์ก็เคยมากินนะนานมากเลยเนี่ย นะฮะ
ทำอะไรมากินน่ะ
สมัยก่อนเนี่ยธรรมศาสตร์ข้ามฝั่งโน้นไปพี่น้อยไปจัดการไป แบบนี้
ไม่รู้จะกินอะไร
เยอะแยะมากมาย
น้ำลายก็อิ่มได้ตู้เลยนะครับพี่
ใช่น้ำก็มีไป เดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะฮะนี่จ้ะ
กินไม่ไวจะได้กลับ
บรรยากา ศ จ้ะ นี่จ้ะทุกคน คนเริ่มมาแล้วจ้ะเนี่ย
อันเนี้ยยังไงเนี่ยไข่มันเออแล้วกินยังไงล่ะเนี่ย สั่งมาเนี่ยกินยังไงเนี่ย
ใส่ปากกินสิคะนี่
อ่า
เนี่ยยังไม่สุกนะฮะ อร่อยนะพี่น้อยเจ้านี้จะบอกไม่เคยมาละสิ ไปอยู่ไหนมาอยู่ศิริราชทำไมไม่เคยมา
ไม่เคยมากินนะ
ใช่ไหมดูสินี่มี
เคยมากินนานแล้ว
ศาลพระภูมิเนี่ย ไหว้ไหว้พระพรหมไม่ยังขอพรด้วยพี่น้อยนี่นี่ริมน้ำหมูกระทะซีฟู้ดเห็นไหมป้ายสูงใหญ่ต้นโพสวยงามนะทุกคน เห็นไหมฮะ นี่จะทุกคนไปกินตรงนี้แล้วก็เออนี่น้ำจิ้มมัน
ห้างก็ได้แล้ว ครับผม
โอ้เป็นหมูกระทะที่เลิศที่สุดนะฮะแต่เรากินมาจ้ะ มีน้ำตาลสดจากบ้านแพ้วด้วยจากที่นี่นะฮะที่อื่นไม่มีจ้ะทุกคน
เชลนี่ใส่ขี้ได้เลยเลยครับพี่ น่าน่าจะอร่อย
ได้แล้วใช่ไหมฮะอันนี้สุกแล้วเนาะเออต้องดูเอาเองใช่ไหมฮะว่าสุกไม่สุกอะพี่น้อยดูเองจ้ะ
ใส่ชีเลย
แกะได้แล้วเนี่ย
ใส่ชีสได้เลยจ้ะนี่ใส่ชีสจ้ะ นี่จ้ะ วันนี้เราพาเพื่อนรุ่นพี่มากินนะฮะทุกคน ปกตินางจะไม่ค่อยออกมาจาก วังวานเท่าไหร่ฮะ อ่าเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนทุกคนปูจ้านะฮะทุกคนอู้น้ำจิ้มดูสิทุกคนจ๋า อุ้ย